มองหาช่องจะเข้าด้านในเลาะเข้ามาได้ไวกว่าทางคาริมแจ็คสันครับโอ้โหเร็วจริงๆดึงจังหวะเอาไปด้านซ้าย1 2วางลูกนี้ไม่ได้ซ้ำอีกทีหนึ่งได้ครับมหาสมุทรครับ2คะแนนเท่ากัน
2 นาทีครับมาที่
พานุเดช
พานุเดชกลับทิพย์คืนกลับ
ให้มาตรงกลางเรียบร้อยครับชาญพบ
เมื่อวาน
ตัวผู้เล่นวงนอกมากกว่านะครับ อู้ฟาวลงครับลุยเข้าไปด้านใน นพชัยล็อก ให้มาอเนชาขึ้นได้ฟาวลงครับโอ้โหเอาละครับ รถถังแอร์ฟอร์สทำงานนุเดชขึ้นกลับมามาคัสแฮมมอนครับลุยเข้ามาด้านในแล้วปล่อยขวาลูกนี้ไม่ลงตามเก็บได้ขึ้นอีกทีหนึ่งโอ้โห วันนี้เหมือนจะเปลี่ยนแนวการ เกมที่แล้วเนี่ยพลาดใน ช็อต2ช็อตสุดท้ายโอ้โหนพชัยทองพูน จับบอลครับ ยิง อเนชา ลุยเข้ามาด้านในขึ้นวางขวาลงไปครับอเนชากองผุย 10-9 แล้วโตกลับมาทางขวาทีรัดขึ้นวางลูกนี้ไม่มีการฟาวล์ซ้ำอีกทีหนึ่งโดยคาริมแจ็คสันลงไป 13 เท่า
ฮอนนี่มันมีหลายทีมจริงครับ
วสุพลหยอดมาตรงกลางดอนอวาง
สำหรับลีกเราเนี่ยต้องผ่าน
ยิงไกลโอ้โห จับห่างเกินไปครับโดนัล โดนมาคัสแฮมมอนยิงสวนไปเลยแฮมมอนไว้ได้ดีครับแล้วโดนัลเก็บได้ โดนัลลากขึ้นมาเองมีช่องลากลุยขึ้นมา ดูครับลากหลบมาขวาสวัสดมาด้านในคาริมขึ้นต้องขึ้นเร็วๆแบบนี้ครับคาริมในออกขวาโดนตัดได้โดยมาคัสแฮมมอนโยกมาให้ขวาที่ทีรัดวางเรียบร้อยแล้วครับ20เท่ากันอีกรอบ ต้องเบรกเกมขอเวลาเปิดมาด้านบนพลาด มาคัสแฮมมอนโยกหลบมาให้ขวาทีรัดค้างปล่อยสวยครับขึ้นนำแล้วครับแบนวัสแลมเมอร์ 22-20 ครับเหลือ ออกขวามาดอนดีดคืนกลับมาโดนัลยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหว่าเครื่องติดและอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไป7คะแนนแล้ว
บอลนพชัย
เสียบอลกลับมาเป็นทางนพชัย 1-2 วางขวาโอ้โหดูครับ ลากเข้าไปวางได้สวยครับพลิกกลับมานำมาแล้วครับ 25-24 นะครับ
แล้วก็ เห็นความแข็งแรงครับ
วางลูกนี้ทับไปเลยปานุเดชกุหลาบทิพย์ ผัด อ้าวเสียบอลเหมือนกันแล้วครับแล้วเป็นทางโดนัลครับ โอ้ดังสักหน่อยครับ ออกสวยครับโดนัลขางตัวปล่อยเองลงไป โอ้มาเป็นชุดเลยครับโดนัลตอนนี้11คะแนนไปแล้วครับทำคะแนนสูงสุดของทีมบอลไว้ได้ครับแอร์ฟอร์สศรีปทุม ให้ออกมาที่ โดนัลอีกแล้วฟาวลงครับโอ้โห โดนัลค้างตัวดีดออกมาด้านนอกพลาดแล้วตัดสวนกลับแล้วครับพานุเดชลากขึ้นมาได้เปรียบวางซ้ายความเร็วสูงกว่าครับ โอ้โห20ทางแบนวัดเปลี่ยนเอาแสนรักลงมา นพชัยหยอดมาด้านในแขมขึ้นโอ้โหได้เปรียบเลยครับพงพฤษทูไพเราะครับไปขวาครับมาคัสแฮมมอน โอ้ยิงลูกนี้โอ้โหสวยครับมาคัสแฮมมอน ขึ้นลูกนี้โดนบล็อกนิดนึงครับแต่จิ้มจังหวะ2มาเข้าทางดอนเปิดมาเร็วพิชยานัทขวาไว้ทันพอดีครับโอ้โห จังหวะเลยลูกนี้บอลม้วนออกมาจิ้มมาจังหวะนี้เข้ามือพานุเดชอีกทีครับซ้ายมาออกมามาคัสแฮมมอนว่างและ3คะแนนลงไป เสมอครับ นพชัยออกขวาสะบัดมาพงพฤษขึ้น สวยงามครับ ต้องไล่ขึ้นมาครับคู่มาครับคู่นี้น่าจะสนุกกันยันท้ายเกมแน่ๆครับ มาคัสแฮมมอน3คะแนนยังคงแม่นอยู่เมื่อขึ้นไม่ได้ครับ ให้มาใหม่ที่อเนชาพลิกลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นขวาลูกนี้สวยครับ อเนชากองผุย41 วินาทีครับของครึ่งเวลาแรกการนัดลากหลบเข้ามาด้านในได้แล้ววางเองโอ้โหดูความเก่าเกมของการนัดเสมอใจครับ ใช้ตัวพิ ดอน คอร์ดหลบมาขวาลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นลูกนี้ฟาวลงครับแหม ถือว่าทำได้ดีเลย บอลอยู่ที่พานุเดช โอ้โหดูครับ ความคล่องตัวของพานุเดชกุหลาบ ได้เปิดบอลเข้าไปเล่นนะครับ โดนัล ลุยเข้ามาชนนิดนึงแล้วขึ้นลูกนี้สวยครับยกบอลหลบมาไม่มีการฟาวล์ครับให้มาที่คาริมแจ็คสัน คาริมไถมาจังหวะแรกเจอแล้วขึ้นขวาครับโอ้เจอชนซ้ายหนีไปขึ้นทางขวา เล็กแรกยังสูสีขนาดนี้เล็กที่2น่าจะสูสีกันมากครับใน6ทีมสุดท้ายนะครับ ลุยเข้ามาได้สวยนะครับดอน10 คะแนนนะครับสำหรับดอนในวันนี้พานุเดชลุยมาให้กับคาริมแจ็คสันโอ้โห ชนแล้วขึ้นได้อีกแล้วครับวันนี้คาริมแจ็คสัน ดอน ลุยมาทางซ้ายคืนกลับมานพชัยทองพูนยิง3ไล่มา แต่ต้องบอกว่าแอร์ฟอร์ส ศรีปทุมเนี่ยทิ้งกี่แต้มกันในและขึ้นขวาเรียบร้อย มานิ่มๆเนียนๆนะครับมาคัสแฮมมอน15 คะแนนไปแล้วครับสำหรับเกมวันนี้ 4.6 วินาที วสุพลให้มาหลุดขึ้นโอ้โหสวยครับ จังหวะไหลมารับบอลของทางธนวัฒน์ปรีชาหารครับ แฮมมอน มาคัสแฮมมอนลุยเข้ามาดีดให้กับผานุเดชยิงไกลลูกนี้3คะแนนลงไป โอ้โหแล้วจังหวะสวนกลับขึ้นมาคาริมให้มาขวาภัยรัตน์1 2สะบัดมาคาริมวางลงไป โอ้โห หยอดออกมาขวาคืนกลับมาพานุเดชสะบัดออกมามาคัสแฮมมอนโล่งอีกแล้วลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหแบท ให้ออกมาที่ธนวัฒน์ โดนัลหลุยเข้ามาด้านในวางซ้ายสวยครับ53สุพลให้ออกมาที่โดนัลลุยเข้ามาด้านในขึ้นขวาได้อีก2คะแนน เอาละครับเบรกเกม
มาครับโดนัลวัคยังได้อยู่โดนัลนพชัยปล่อยไปแล้ว3คะแนนครับนพชัยทองภูล โอ้เอาครับช่องว่าง อ้าว turnover อีกแล้วครับไปครับเวล โอ้ ไวจริงๆครับได้2คะแนนครับ
แล้วขึ้นลูกนี้ไม่ลงครับโอ้โหพลาดไปแล้วโต้กลับขึ้นมาการนัดเสมอใจวางลูกนี้ลงไป ความชัวร์ยังสูงกว่าครับตอนนี้ อเดชาลุยเข้ามาด้านในขึ้นลูกนี้โอ้โห สวยงามครับ นักกีฬาบาดเจ็บเลยจริงๆครับจากใจครับ ออกขวามาครับวสุพลลุยเข้ามาด้านใน floater สวยงาม ครับธนวัฒน์เก็บบอลได้เปิดมาด้านบนวสุพลเคาะให้ออกมาด้านซ้ายหลุดครับโอ้โหสวยงามครับดึงจังหวะไว้นิดนึงแล้วรอแลบมาด้านบนธนวัฒน์ ให้มาที่อเนชาไถเข้าไปด้านในหาช่องขึ้นจนได้เลยครับโอ้โห ลองดูครับเวลาเหลือเยอะเลยนะครับ7 นาที โดนัล โอ้โห ป้องกันมาคัสแฮมมอนไม่อยู่ครับจังหวะนี้ กานัท พาบอลขึ้นมาผ่านมาครึ่งตัวแล้วสะบัดมาให้คาริมขึ้นโอ้โหใต้แป้นสวยงามครับ ยังทำอเนชา ยิงเองลูกนี้ลงไป ตั้งยิงได้5 นาที ชานภพหมุนกลับมาตรงกลางตั้งยิงลูกนี้ลงไป ก็ยังทำได้ดีนะครับสำหรับชานภพตันติวงศ์อเนชา ลุยเข้ามาด้านในฟาวลงครับโอ้โห เอาเลยครับจังหวะการโต้กลับมาของดูว่าจะไล่ได้ไหมหรือว่าจะหนีครับโดนบล็อกครับมาคัสแฮมมอนโต้กลับมานพชัยทองพูนลูกนี้น่าจะไม่เหลือแล้วครับโอ้โห 77-8ครับคาริม ให้มาตั้งใหม่ครับ แสนรัก ลุยเข้ามาวางเองครับโอ้โห ลุยเข้ามาด้านในแสนรักวางอีกแล้ว4คะแนนรวดเลยครับ โอ้โหไม่รวมลูกโทษอีกหนึ่งลูกเป็น5คะแนนนะครับ เขาคนเดียวดอนดึงจังหวะออกมาทางขวาพิชยานัทให้มาตรงกลางอเนชาไถเข้าไปแล้ววางขวาครับโอ้โหคนนี้ยังแน่นอนจริงๆครับอเนชากองผุย แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับแม่สู้กันได้สนุกมากครับ BANVAS Slammers TNS TST ครับเอาชนะ Air Force ศรีปทุมเจ้าบ้านไปได้ 94-82 คะแนน พักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อคู่ต่อไปครับ
นายโยแฟนทอมกับพิจิตรดราก้อนครับ
PNRU